หมาก ปริญ วีนฉ่ำกลางงานปาร์ตี้ ญาญ่า อุรัสยา ถึงกับเหวอ ไม่ได้ตลกขายขำกันอย่างเดียวสำหรับละครรักโรแมนติกเรื่องจนกว่าจะได้รักกันเพราะความดราม่าก็จัดให้ฉ่ำมากเช่นกัน ซึ่งคนดูจะได้เห็นการปะทะอารมณ์แบบฟาดฝีมือใส่กันแบบไม่มีใครยอมใครโดยเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่เหมืองรับบทโดยหมาก ปริญ ยอมใจอ่อนแต่งชุดแฟนซีมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของอาโป รับบทโดย ญาญ่า อุรัสยา เรื่องทุกอย่างเกือบจะดีมีแต่ความแฮปปี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ถ้าในตอนท้ายตัวพ่ออย่างภูดิน รับบทโดย วิลลี่แม็กอินทอช จะไม่เอาชุดสร้อยทับทิมเม็ดเป้งของแม่เหมืองมาสวมใส่คอให้อาโปเป็นของขวัญวันเกิดซะก่อน ทันทีที่เห็นสร้อยของแม่ที่พ่อเอามามอบให้ว่าที่เมียใหม่อย่างอาโปเท่านั้น อารมณ์ของเหมืองก็ระเบิดพร้อมทวงสร้อยคืนทันที งานนี้อาโปเลิกลากแล้วหนึ่งอยากจะรีบคืนแต่ภูดินดันไม่ยอมลูกชาย เหมืองเลยพุ่งเข้ากระชากสร้อยออกจากคอของอาโปเองเลย ทำเอาภูดินทนไม่ไหวจัดการกระชากคอเสื้อสั่งห้ามเหมืองยุ่งกับอาโปทันที ฉากนี้ทุกคนใส่เต็ม ญาญ่า ถึงกับเหวอเพราะหมากระเบิดอารมณ์อาละวาดจนงานปาร์ตี้พังยับ เรียกว่าวีนฉ่ำก็ไม่ผิดยิ่งตอนที่วิลลี่ปะทะเดือดเดือดกระชากคอเสื้อใส่ลูกชายอย่างหมากแล้วมันมากกลัวหัวใจจะวายว่าพ่อลูกจะถึงขั้นต้องแลกหมัดกันไหม แต่สุดท้ายเรื่องราวมันจะไปจบที่ตรงไหนสร้อยทับทิมจะไปอยู่ในมือของใครต้องรอดูจนกว่าจะได้รักกัน วันจันทร์อังคารนี้เวลา 20:30 น.ดูมือถือกด 3+